ที่แน่ๆเลยเท่าที่เราเห็นนะครับโอ้โหแม่งอ้าปากรอเราเลยคือเครื่องยนต์ คันนี้มีอะไรบ้าง
คันนี้ K24
K24
เครื่องเต็ม
เครื่องเต็มด้วย
4 ลิ้น
4 ลิ้น
ครับประมาณคันนี้ประมาณเกือบ300 ม้า
NA เกือบ300 แรงม้า
ครับ เกียร์ dog ที่วิ่งดีสุดรู้สึกว่า ก่อนที่จะซื้อมาเขาว่าวิ่งอยู่ 12 กลางๆนะ ต้องบอกก่อนว่าผมซื้อมาเพราะว่าเหตุผล2อย่างคือ1รถคันแรกของผมคือ Civic Dimension
<laughs>
2รถคันนี้มันใส่เบาะ Mugen มาแต่อันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่ โทโบแล้วก็ทำขับ4
I jump right through your window and you know it.